House Hub ชวนคุณมาช็อปของ handmade ตกแต่งบ้านในร้านมัทฉะกันฟังไม่ผิดจริงๆค่ะ เพราะที่นี่คือ Darkconess Matcha and Chocolate Bar ร้านย่านราชพฤกษ์ที่รวมความหอมอร่อยของมัทฉะเข้ากับความเก๋ของของแต่งบ้านหลากหลายชิ้น ให้เราเลือกช็อปได้อย่างตามใจ จิบชาอร่อยๆเสร็จแล้วก็ไปช็อปกันเลย เริ่มจากสายมัทฉะก่อน ถ้วยเซรามิกลายทางใบนี้ไม่ได้แค่สวย แต่ยังออกแบบให้ตีชาได้ถนัดมือ รักษาอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่ดูดกลิ่นชาเก่าๆที่เราชงไปก่อนหน้าด้วยนะ ต่อด้วยของจิ๋วที่น่ารักจนใจเจ็บ ลังเซรามิกจิ๋ว detail แน่นเหมือนย่อส่วนมาจากลังจริง จะใส่ของก็ได้ ตั้งโชว์ก็เก๋ ใครสายสะสมของมุงมิงมามุงด่วน ใครเบื่อแก้วกาแฟหูสั้นนี่เลย แก้วหูยาว ที่จับได้ถนัดมือ ถ้าเหงาๆจะยกดื่มป้อนให้คนข้างๆก็ได้ อีกชิ้นที่น่าสนใจก็คือแจกันพับได้ที่ทำมาจากผ้าใบแค่ใส่ขวดน้ำข้างใน แล้วปักดอกไม้ซะหน่อยจบ ได้แจกันลายเซรามิกสุดวินเทจ ถ้าไม่ใช่ก็พับเก็บได้ด้วยเก๋มาก และชิ้นสุดท้ายสายแกมต้องสะดุดตากับแก้วไวน์สามสีใสๆฟรุ้งฟริ้งที่ดูหรูแบบมีคลาส จะใช้จิบเครื่องดื่มก็ได้จะถ่ายรูปลงไอจีก็เกิด มาที่เดียวครบทั้งของอร่อยและไอเทมแต่งบ้านน่ารักโดนใจ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าบางไอเทมเป็น limited หมดแล้วหมดเลย ชอบชิ้นไหนก็รีบมาจับจองกันนะ